คอมเมนต์เดือด แซนตอบหนิงรู้ดีเรื่องบาปกรรมตอกกลับวจีกรรมที่สร้างก็ส่งผลเช่นกัน เป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจไม่น้อยค่ะสำหรับการสรุปสำนวนคดีการเสียชีวิตของแตงโมภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์หลังตกเรือจมแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาขณะล่องเรือกับเพื่อนอีก ห้า คนโดยตำรวจยืนยันแตงโมเสียชีวิตเพราะขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำไม่ใช่การฆาตกรรมพร้อมส่งฟ้องผู้ต้องหา หก รายทันทีท่ามกลางความเห็นจากสังคมมากมาย จากนั้นแซนได้โพสต์ภาพคู่กับกระติกผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมพร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่าเป็นกำลังใจให้กันและกันเนอะใครจะพูดถึงเรายังไงสุดท้ายความจริงจะปกป้องพวกเราเองปอลอออกความเห็นได้ตามสะดวกเลยนะคะ จากนั้นหนิงปณิตาได้โพสต์รูปคู่ของแซนและกติกลงอินสตาแกรมพร้อมเขียนแคปชั่นดีใจด้วยนะคะตำรวจแถลงแล้ววันนี้ว้าวยิ้มออกแล้วเนอะเป็นกำลังใจให้เช่นกันว่าความจริงจะปกป้องเราเองบนโลกใบนี้บางสิ่งอาจไม่ยุติธรรมแต่กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ ซึ่งแซนได้เข้ามาตอบว่าขอบคุณค่ะพี่หนิง ต่อมาหนิงปณิตาได้ตอบกับแซนว่ายินดีค่ะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะอย่างไรมันคือกรรมกรรมย่อมตามธรรมผลของการกระทำไม่ว่าจะดีหรือชั่วย่อมตามสนองผู้กระทำไม่มีใครหนีพ้นไม่มีอะไรที่มีอำนาจดลบันดาลให้ใครเป็นอะไรอย่างไรจะดีก็ด้วยการกระทำดีของเราชั่วก็ด้วยการกระทำชั่วของเราเองทุกอย่างคงต้องใช้เวลาค่ะแค่รอเวลา ด้านแซนก็ไม่รอช้าตอบกลับทันทีว่าเรื่องบาปกรรมแซนทราบดีค่ะเพราะที่บ้านพาเข้าวัดปฏิบัติธรรมอยู่บ้างเมื่อมีเวลาว่างตรงกันแต่วจีกรรมที่พวกคุณสร้างก็ย่อมส่งผลเช่นกันแซนคงได้แต่รอเวลาให้ความจริงปรากฏสำหรับทุกคนที่ว่าแซนแซนขออโหสิกรรมให้นะคะ เรียกว่าเป็นการตอกกลับซัดกันสนั่น ไอ จี เลยทีเดียวค่ะ